สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับกับกากยูสเซอร์นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาเล่นปืนสไนเปอร์นะ เรียกได้ว่าผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับ เดี๋ยวจะลองไปจับกันนะครับ ว่ามันจะเข้ามือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นนักซุ่มยิงกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมลอง ใช่ไหม มันจะได้ไหมเฮ้ยเจอแล้ว ช้าหน่อยแต่ ช้าหน่อยแต่ยิงได้นะ ช้าหน่อยแต่ยิงได้นะอุ้ยเต็มเต็มอุ้ยตาย จะมันจะซุ่มเนี่ยโอ้ โหทะลุเลยอะเพื่อนๆ ผมยิงทะลุเลยเมื่อกี้ยิงทะลุ2ตัวนะ มาเฮ้ยมันตามมาว่ะ อุ้ย ยิงอย่างง่ายอะ ยิงอย่างง่ายอะยิงอย่างง่ายอะ เอาจริงๆนะกะมาซุ่มยิงนะแต่ว่า มันไม่มีที่ซุ่มยิงเลยอะ มาซุ่มยิงแต่ไม่ได้ซุ่มมาซุ่มยิงแต่ไม่ได้ซุ่มมาซุ่มยิงอุ้ยหน้าแดงหน้าแดง แมวแมวอย่าเพิ่ง เสียงผมได้ยินเสียงมาใกล้ๆ ไหนยิงฟ้ายิงฟ้าทำไมเหมือมองฟ้าเหมือมองฟ้าเหมือมองฟ้าไม่เอา อย่างเยอะอย่างเยอะ อย่างเยอะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาปะ อุ้ยอย่างเยอะแต่อย่าเยอะ ทำไมยิงแบบง่ายมากครับเพื่อนๆ อุ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำตาย เพื่อนทำไม เพื่อนไม่มาช่วยกันเลยเนี่ย ยึดจุดบีกันเพื่อน เหมือนมันจะมีอ้อมหลังเรามา1ตัวนะครับ ผมไม่รู้จะยิงทัน อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบไป บอกเลยว่าสไนผมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ เพราะมันเลเวลไม่อัพเลย เฮ้ยดีสิ เฮ้ย โดนพุงไหมโดนพุงอุ้ยอุ้ยหน้าแดงหน้าแดง แมวเราต้องไปซุ่มข้างบนครับ เราเป็นสไนเราต้องซุ่ม มาเนียนเฮ้ย ยิงเจ็บขนาด โอ้ยิงก่อนแต่ตายก่อน มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียว นะ กากยูเซอร์นี่เอง เราต้องตั้งปืนช่วยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ เอาแพ้ แล้วผมวางปืนไปเมื่อกี้ไม่ได้ดู เสียดายวะเสียดายของมากเลยเพื่อนๆ ไปครับเดี๋ยวเราไป เป็นนักซุ่มยิงที่ดีนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนเราก็จะใช้ทนายหรือเปล่าไม่ใช่ มีแต่เรานะตอนนี้ ว่าเราจะซุ่มยิง เฮ้ยจุ๊บโป๊ะเรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งตอนนี้ผมได้ซุ่มแล้วล่ะ ถ้าไม่โดนคนหลอยสไนต้องซุ่มสิ อุ้ยอุ้ยโดนหลอย เดี๋ยวเจอพี่น้อง จำพี่ชื่อพี่ไว้ดีๆนะ อุ้ย เฮ้ยยังเจ็บอะเมื่อกี้ เฮ้ยเราต้องไปยึดหรือเปล่าเพื่อน เราต้องเป็นสไนที่ดีสไนที่ดี คือสไนที่ซุ่ม แต่ตอนนี้ไม่ซุ่ม เอาจริงนะเพื่อนมันมีโดรนเข้ามานะมันมีโดรนเข้ามาผมเห็นใน UAV ตายไหม ใช้ UAV ดูนะครับตอนนี้ มันจะมาข้างหน้าเราอีก มันจะมา อุ้ยหงายท้อง เพื่อนมาช่วยเรายึดหน่อยสิ อ๋อเพื่อนได้บีไปนะเมื่อกี้ I'm sorry เราไม่รู้เพื่อน โอ้เล่นไม่ดีนี่โทษเพื่อนอย่างเดียว เราต้องมาซุ่มเราต้องมาซุ่มเฮ้ยหน้าแดงหน้าแดงหน้าผมแดงผมต้องใช้ ธนู arrow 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 ไปก่อนอุ้ย ตายแล้วโอ้โห อุ้ยโดนยึดคืนแล้วครับ ตายเยอะแล้วนะ ตายเยอะแล้วนะ ไม่เอาไม่เอา อุ้ย มีคนช็อกมีคนช็อก โอ้อยากได้อะไรแต่งปืนเหลือเกินมัน reload mag ช้ามาก เพื่อนไปเลยเราจะไป ตายตายสมบอ เดี๋ยวหมอบนะเพื่อน เฮ้ย มาอีกแล้ว มาลอยตูดมาลอยตูด ไม่ได้พี่หรอกไอ้น้อง บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนติดอะไรไม่รู้ อ๋อคือชนะครับ คือเราชนะแล้วครับเพื่อนๆเราแบบอย่างหล่อผมอะเป็นคนสุดท้ายนะเราจะรอดูเลยลิ้นทำไมชอบพันวะเนี่ย เรียบร้อย ความหล่อของผมนะ อุ้ย level up เลย เราได้ของแต่งปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะอุ้ยมีสาวเมื่อกี้ เหมือนเห็นว่ามีสาวนะใช่จริงด้วยเดี๋ยวผมจะเชิญมานะว่าเขาจะมาหรือเปล่ามาไม่มาไม่รู้ผมเชิญไปก่อนนะ ตายแล้ว เหลือจะเพิ่มเป็นอะไรดีวะเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ผมเพิ่มเลยนี่หว่า โอ้ สรุปก็คือยังไม่ต้องแต่งปืนนะ อุ้ยมาด้วยมาจริงด้วยว่ะ สาวมาครับเพื่อนๆลองพูดอะไรอย่างนี้นะ